สวัสดีค่ะ โอ้ยหัวฟู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาเข้าครัวนะคะ กับผัดแตงกวานะคะ ผัดแตงกวานะคะกับนี่นะคะ หมู เดี๋ยวเรามาผัดกะเพราสักนิดหนึ่ง <laughs> ผัดกะเพรานะคะ หมูสันคอหมูเขาเรียกว่าสันในเนาะเดี๋ยวเราตำกระเทียมนะคะ เราจะผัดเขาเรียกผัดแตงกวาก่อนเนาะผัดแตงกวาให้พี่ก่อน พี่เขาต้องกินข้าวต้องกินยานะคะ Thank you so much นะคะ Hello hello my friend นะคะ Thank you so much นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ วันนี้เราก็มาเข้าครัวนะคะ น้องหยา น้องหยา Hello hello น้องหยา พี่จะพาเข้าครัวมานะสองเมนูทำผัดแตงกวากับกะเพราหมู <laughs> ขอเวลานิดนึง จะรีบทำโดยด่วน แต่แรกว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์ละอากาศมันก็ไม่ร้อนมากเนาะเราก็เลยเอ้าเพราะว่าเดี๋ยวไปชดเชยกับเวลาที่เราไม่มีเวลาขึ้น <laughs> ย่าน้องคุณย่าน้องคุณน้องนะจ๊ะ โอ้ยมาแพ็คคู่เลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเกมาทำนี่สองเมนูเลยนะคะ ผัดแตงกวาใส่ไข่ ใส่ไข่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนาะผัดกะเพราผัดกะเพราหมู เดี๋ยวเราเอาไข่ลงไปผัดให้มันพอสุกสักหน่อย ผัดใส่ไข่ ผัดแตงกวาใส่ไข่ ไข่อีกแล้วค่ะแม่ <laughs> ว่าจะไม่พูดเรื่องไข่แล้วนะไข่อีกแล้วค่ะพี่สีบ้าน <laughs> คุณยายพี่สีบ้านโอ้ยหัวเก๋ก็ลืมดูหัว เดี๋ยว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 มันจะไหม้ <laughs> กระทะจะไหม้แล้ว ผัดแตงกวาใส่ไข่นะคะ ว่าจะไม่คุยเรื่องไข่แล้ว จะบอกให้ว่าที่บ้านก็ขาดไข่ไม่ได้นะ <laughs> ขาดไข่ไม่ได้จริงๆเลย โอ้ยเกือบไหม้ ตกใจพี่สีบานมาเร็วเกิน <laughs> ยังไม่ถึง 15 นาทีเลยมาแล้ว <laughs> คุณยาย <laughs> คุณทาสิทธิ์คุณทาสิทธิ์ Hello hello my friend นะคะ thank you so much นะคะ เดี๋ยวเจียวไข่ก่อน เดี๋ยวไข่ไหม้ ไม่ได้เจียวไข่ เอาไข่ลงไปจี่ให้มันพอไอ้นี่หน่อย นี่ ไข่จะไหม้ไข่จะไหม้ เดี๋ยวเรามาผัดแตงกวานะคะ ผัดแตงกวาใส่ไข่ แล้วก็ ผัดกะเพรา สองเมนูนะคะสองเมนู เดี๋ยวเอาไข่ให้พอสุกๆนิดนึง แล้วก็ตัก นี่ โอ้ยน่ากินมากๆ <laughs> เมนูไม่พ้นไข่อีกแล้วพี่สีบ้าน มีเมนูไข่ทุกวันเลยนะคะ บ้านเก๋ นี่นะคะ ไข่สองใบ เดี๋ยวนะคะ ยังไม่ได้ทักใครต้องขออภัยด้วย โอ้ย ใส่น้ำมันสักนิด นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดแตงกวา ผัดแตงกวาก่อน เปิดไฟแรงก็ไม่ได้ เปิดไฟอ่อนก็ไม่ได้เนาะ ใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะมีหมูสับนิดนึง เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะ มันติดอยู่ในตู้เย็น ขอบคุณนะคะพ่อบ้าน ขอบคุณน้องพรนะคะ โอ้ย ขึ้นพรีเมียร์เร็วมากเลย ขึ้นพรีเมียร์เร็วจริงๆ ตามไม่ทันเลยค่ะน้องพร นี่นะคะ เรารีบรีบทำรีบไปนะ เดี๋ยวพี่สีดึงขา 20 นาทีนะ บ้านพี่เก๋อะ เผื่อไว้ก่อน 20 นาที น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ความอร่อย รสดี เพราะว่ากลัวไม่อร่อย <laughs> กลัวไม่อร่อยนะคะพี่สี เราก็ต้องใส่รสดี ไปหน่อยนึง น้ำปลาซอสซีอิ๊วขาวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเอ้ยประมาณ1ช้อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้1ช้อนโต๊ะ นี่ หอมแล้วค่ะ หอม หอมหอม เดี๋ยวเรารอให้มันร้อนๆนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ทุก love นะคะ คุณทาสิทธิ์ต้องเอาใจต่างชาติหน่อยนะพี่ศรี <laughs> มีน้อยต่างชาติบ้านเก๋มีน้อย <laughs> ลมบน 173 love 73 ไลค์นะคะ thank you so much นะคะ hello hello my friend นะคะ นี่ เดี๋ยวมัวแต่คุย มัวแต่คุยแล้วจะไหม้ในกระทะ นี่พอแตงกวาไม่ต้องสุกไม่ต้องผัดนานนะแตงกวาเพราะว่ามันกินกรอบๆอร่อยดี ขอชิมหน่อยนะ พี่สิบ้านชิมหน่อย อร่อยละ อร่อยตลอดเลยพี่เก๋ ใช่ไหมน้องพร ขอบคุณนะคะน้องหยา <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะพ่อบ้านพ่อบ้านฮัลโหลฮัลโหล10 ล้าน18 ล้าน โอ้ย สุดยอด thank you so much นะคะ ขอบคุณหลายๆกราบงามๆ18 ล้าน 18 ล้านดวงตาดวงใจนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เอง เพราะว่าแตงกวาก็กินกรอบๆเนาะนี่แล้วก็เอาไข่ที่เราผัดจนสุกแล้วเมื่อกี้นะคะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุก แค่นี้เอง ปิดแก๊สปิดแก๊สปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อนนะคะ มาค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ มาอย่างเร็วนะคะพี่สี ต้องทำเวลานะคะ ทุกๆคนทำเวลานิดนึง เพราะว่าเราทำสองเมนูในเวลาเดียวกันไหนๆขึ้นไลฟ์แล้วก็เอาให้มันเสร็จนะคะ เสร็จตอนไหนก็ลงตอนนั้นนะคะ นี่นะคะ ไม่มีกระเทียมโรยหน้า โอ้ยน่ากินค่ะ น่ากิน น่ากินมากๆ ขอบอก ขอบอก นี่หนึ่งเมนูนะคะหนึ่งเมนู yummy yummy <laughs> พ่อบ้านมา ท่านประธานสั่งกลับบ้านด่วนอ๋อ <laughs> ประธานไหนคะ30 นาทีจัดไปพี่กีพี่สีบอกนี่นะคะ น่ากินมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราทำเมนูต่อไปนะคะ เมนูนี้วางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ เตรียมใครหิวมากินก่อนได้เลย อันนี้จะเป็นกะเพรานะคะ เมื่อกี้ลงไปเก็บมา <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลยลืมเลย มัวแต่กลัวจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกระทะเลยดีกว่า เปลี่ยนกระทะเลยจะเอากระทะใหม่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาล้าง นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเด็ดทีหลัง โอ้ยลืมใส่พริก ลืมใส่พริกเมื่อกี้ ผัดแตงกวาเรา เปิดแก๊สต่อ มาค่ะมาค่ะ นี่จะเป็นพริกกระเทียมพริกไทยนะคะที่เรา โขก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  พอ มาค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ใช่หรือเปล่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะตลอดเลยเห็นทีไรก็เยอะทุกที นี่นะคะ Thank you so much นะคะ ภาษาอังกฤษ ฮัลโหลฮัลโหลให้หน่อยที่พี่สีบ้าน ฮัลโหลฮัลโหลให้หน่อย Thank you so much นะคะ แคลเซียม อ๋อใช่ไหมเนาะ มาค่ะมาค่ะผัดกะเพราผัดกะเพรา ผัดกะเพราให้หอมหมูให้หอมพริกไทยกระเทียมพริก ไทยกระเทียมพริกเนี่ยน่ากินมากๆเลย ผัดให้พอหอมนะคะ ถ้าเราอยากเติมน้ำเราก็เอาเข้าไปสักน้อยหนึ่ง เคลียร์พื้นที่ก่อน ขอบคุณนะคะ โอ้ย อันนี้หมูเนี่ยเราก็หมักไว้บางส่วนแล้วนะคะ หมูเนี่ยพี่เขาหั่นไว้ในตู้เย็นทีนี้พอเขาจะทำ เขาเกิด ไม่สบายไม่สบายก็เลยไม่ได้ทำ เราก็เอามาจัดการซะ เราก็เอามาจัดการซะ หมูเนี่ยหมักด้วยไอ้นี่ไปแล้วนะหมักด้วยซอส หอยนางรมน้ำปลา ซอสซีอิ๊วขาวผงปรุงรสอะไรไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมรสอีกสักนิดนึงว่ามันจะโอเคไหม ขอเด็ดใบ กะเพราหน่อยระหว่างรอ นะคะ <laughs> พามาเด็ดใบกะเพรา <laughs> แคลเซียมแคลเซียม thank you so much นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจพ่อบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะไปดูเธอไลฟ์ สดตอนเช้านะพี่จะตื่นทันไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่จะตั้งนาฬิกาไว้เลยนะถ้าเธอไม่ขึ้นนะโดน อยากรู้นักว่าเธอจะไลฟ์ ไลฟ์อะไร <laughs> ไปไลฟ์ที่สวนหรือที่ไร่ ไร่อะไรหายอดอ่ะพี่เล่พี่เล่ขอบคุณนะคะน้องหยาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะคุณสมเกียรติ love love คุณสมเกียรติมาเหรอย่าน้องคุณไม่ใช่ <laughs> ยายทิพย์ยายทิพย์โอ้ยย่าน้องคุณก็มาทักไปแล้วรอบนึง ลืมไปเรียกย่าน้องย่ายายทิพย์ว่าย่าน้องคุณ <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าเก๋ปากไวไป ไวไป ปากไว โอ้ยน้ำในหมูมันออกดูดิ น้ำในหมูมันออก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะที่บ้านนี้ชอบกิน <laughs> ชอบกินที่มันเป็นน้ำน้ำ เขาเรียกอะไรนะเขาจะเอาไปคลุกข้าว อร่อยอร่อยแต่เดี๋ยวเติม ความเค็มนิดนึง ความเค็มนิดนึง เราก็ไม่กล้าเติมเมื่อกี้เพราะว่าหมูหมักไว้แล้วไง เสร็จแล้ว เอาพี่สีบ้านมาชิมหน่อยกินหมูเป็นป่ะ พ่อบ้านไปไหนแล้วน้องพรน้องพร โอเคละ โอเคนะคะ กี่นาทีแล้วโอ้ยทันพี่สีบ้าน <laughs> อยู่เวลาอีกเยอะ เวลายังอยู่อีกเยอะ เดี๋ยวใส่พริกนี้ไปเลยเมื่อกี้ว่าจะใส่ ในผัดแตงกวาไม่ทันแล้วลืม ชอบเอาพริกใส่ไปในผัดอะผัดที่มัน ง่ายๆไหมบ้านเก๋ไม่พิถีพิถันนะ <laughs> กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ <laughs> ใช่ไหมพี่สีบานคุยอะไรกันเนี่ยนินทาเก๋หรือเปล่าไม่ได้ดูคอมเมนต์นะ <laughs> ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยอ่ะโอ้ย ใครนินทาไหมเนี่ยพี่สีบาน พ่อบ้านนินทาเปล่าคุณสมเกียรติ ไปหรือยัง ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุก love เสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหมโอ้ยเก่งมากเลย เก่งมากๆเลยภายใน เวลาที่กำหนดได้ทัน <laughs> ใช่ไหมพี่ศรี ขอบคุณนะคะ คุณแคนเซียม ใช่ไหม มีบ้านไหมเนาะไปคอมเมนต์ให้เก๋หน่อยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใส่จานเสิร์ฟได้ ใส่จานได้ ใส่จานเสิร์ฟได้ เผ็ดกำลังดีนะคะ หมูจะกลายเป็นหมูสับแล้ว คนไปคนมา หมูมันหมักไว้ในตู้เย็นหลายวันละ 2-3 วันละ กลับมาจากทะเลพี่ก็ไม่สบายก็เลยเมนูก็เลยไม่ได้ทำ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย หอมไปถึงไหนเลยพี่สี หอมไปถึงบ้านพี่สีแล้วเนี่ย โคเรโคเร พี่เล่ พี่เล่ สวัสดีค่ะ เกศสวัสดี ใครไม่ครบต้องขออภัยด้วยนะ ดูบ้างไม่ดูบ้าง <laughs> ไม่ใช่ไม่สนใจนะ อยากจะคุยแต่ว่า กลัวกระทะมันไหม้ <laughs> โอ้ย เตะเข้าจมูกเลย ใครนินทาเราเนี่ย พานพร พานพรเธอไปจับปลามาหรือยัง <laughs> ห่วงพานพรตอนนี้ ห่วงแต่อันนี้ มิวสิก มิวสิก มิวสิกเขาหล่อน่าดูเลย <laughs> นี่ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวไปเอา โชว์2อันเลย โชว์ทั้ง2อันเลย โอ้ย น่ากินมากๆเลยนี่ มีทั้งของเผ็ดและของไม่เผ็ดนะคะ นี่นะคะพี่เล่ เดี๋ยว ใครนินทาเก๋หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เก๋อ่านมองไม่เห็นเนี่ย ดูดิ โอ้ย เลือกเอานะคะ จะเอาชั้น1หรือชั้น2 เก๋จะดึงเวลาพี่สีบานไม่ต้องเลย เก๋ดึงเวลา <laughs> ให้ได้20นาที มือสั่นแล้วเนี่ย ตึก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  <laughs> ดูดิ มีแต่กับข้าวนะ หาข้าวกินเอง หาข้าวมาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณสัก3นาทีนะพี่สี <laughs> คุณทาสิทธิ์หายไปไหนแล้วเนี่ย แอบดูอยู่หรือเปล่า <laughs> ไปดูเขาทำขนมน่ากิน เขาก็ทำพวกอาหารพวกขนมนี่แหละ <laughs> คุณสมเกียรติแหมได้เวลากินมาพอดีเลย <laughs> สาวตุ้มสาวตุ้มนั่น ภาสิทธิ์ยังอยู่ thank you so much hello hello I love you นะคะ นี่นะคะ เลือกเอาเลยนะคะ จะเอาชั้น1หรือชั้น2 นี่ <laughs> น่ากินมากๆ 20 นาทีนะ อีก2นาทีนะคะ thank you so much นี่ พี่สีบานต้องสงสารเก๋ด้วยนะเนี่ย เก๋ถืออย่างเงี้ย มือสั่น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  <laughs> ใครเนี่ย ท่านมืน นี่จะเอาของคาวเอ้ยจะเอาของไม่เผ็ดหรือจะเอาของเผ็ดนะนี่อันนี้ไม่เผ็ดนะคะผัดแตงกวาใส่ไข่หมูสับ2 ขีด <laughs> แล้วก็อันนี้ ผัดกะเพราหมู สันในอ่ะสันในสันนอกประมาณเนี้ยเดี๋ยวจำไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่เขา จริงๆจะทำตั้งนานแล้ว หั่นหมูไว้เตรียมจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำไม่สบาย ขอบคุณนะคะพ่อบ้านขอบคุณน้องนะจ๊ะนะคะขอบคุณแคลเซียมนะคะแคลเซียมบ้านใครเนาะ ขอบคุณยายทิพย์นะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ JR นะคะ <laughs> เก๋ก็ชอบสับสนจำผิดอยู่เรื่อยเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ คุณยายกับคุณยาย JR คุณยายทิพย์เนี่ย <laughs> ขอบคุณ อะไรเนี่ยอยู่ไม่เลิกนะใครเนาะ เดี๋ยวดิยังไม่ถึง20เลย20จะวางจานเลยแล้วก็กดลงเลย <laughs> น้องพรน้องพรมาสาวตุ้มสาวตุ้ม <laughs> นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะเหนื่อยนะเนี่ยถือจานให้ FC ได้ลองชิมนะคะผัดแตงกวากับ <laughs> นึกไม่ออก กับผัดกะเพราหมูไปละ20 นาทีแล้วมือจะเอาไม่ไหวแล้ว จานก็หนักเนาะยังมาถือโชว์อยู่เนี่ยนี่นะคะ bye bye นะคะขอบคุณคุณสมเกียรติพ่อบ้าน พี่ศรี เฮ้ยหาแต่ฝรั่ง <laughs> เอิ้นหาแต่ฝรั่งใช่ทาซิดทาซิดฮัลโหลฮัลโหล <laughs> พี่เรียพี่เล่ขอบคุณนะคะไปแล้วค่ะ20 นาทีแล้วค่ะ bye bye อ้าว yummy yummy ดีมทีวี thank you so much นะคะพี่ซีดหนูเก๋ต่ออีกหน่อยนะคะนี่เก๋เพิ่งเห็น yummy มานะไม่รู้มานานหรือยังนะคะอันนี้ผัดแตงกวาใส่ไข่นะคะนี่นะคะใส่ไข่ใส่หมูสับ2 ขยิบ <laughs> 2 ขีด นี่นะคะแล้วก็อันนี้ผัดกะเพรานะคะกะเพราหมูสันคอ สันนอกสันในอ่ะไม่ใช่สันคอ <laughs> นี่นะคะไปแล้วนะคะ yummy yummy อร่อยอร่อยค่ะ วางอีกรอบนึง <laughs> พี่สีบานบอกว่าดึงขาแล้วก็ไม่ลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะหกใส่หน้าตัวเอง bye bye ค่ะ bye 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 I love you ไปแล้วค่ะพ่อบ้าน thank you so much นะคะ ฮัลโหลฮัลโหลภาษาอังกฤษมาอีกแล้วพี่สี <laughs> bye bye ค่ะ bye bye เกินเวลาเกินเวลาเดี๋ยวไว้พบกันไลฟ์หน้านะคะพรุ่งนี้นะคะวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ นี่ อ้าวอ้าวอ้าวลืมกดตกลง <laughs> นี่นะคะ bye bye ค่ะ bye bye